รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท 22
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับนนท์และก็พี่ภูมินะคะ ทุกคืนวันพฤหัสบดีแบบนี้เราก็มีนัดกันค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพสุขเพศ วันนี้ต้องติดตามตลอดรายการชูรักชูรสของเราเลยนะคะ เพราะว่าเราได้รับเกียรติจากจิตแพทย์อารมณ์ดีจะมาช่วยคลี่คลาย ทุกปัญหาความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ถึงคิวของคุณหมอโอไอดอลพวกเราสองคนแล้วนะครับ กดไลค์ให้
ใช่ค่ะไอดอลเลยค่ะ
ครับผมวันนี้หนุ่มๆห้ามพลาดเลย เราเจาะจงเฉพาะหนุ่มๆที่มีปัญหาเรื่องของการหลั่งเร็ว
หลั่งเร็วเหรอคะ
ต้องครับถือว่าเป็นปัญหาที่ฟังดูเหมือนกับเป็นปัญหาเล็กๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดแบบว่าความรักของเราเนี่ยไม่สามารถได้ไปถึงฝั่งได้พร้อมเพรียงกัน บางทีก็สร้างปัญหาให้กับคู่รักหลายๆคู่ได้นะครับแต่วันนี้ไม่ต้องห่วงเลย
ค่ะ
มีคำตอบและมีทางออกสำหรับคุณอย่างแน่นอนครับ
ตอนนี้ไปชมตัวอย่างเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยค่ะ
คิดว่าเราจะมีการสารภาพรักในรูปแบบไหน
บอกรักด้วยการกระทำครับ
การกระทำค่ะ ก็ช่วยเหลือเวลาที่เขามีความทุกข์อะค่ะ
ถ้าผู้ชายร่วมเพศได้นาน1นาที แล้วผู้หญิงก็เป็นแบบประเภทว่าฉันก็ไม่อยากร่วมเพศนาน
ครับ
อย่างนี้ถือว่าโอเคเขาไม่มีปัญหา คราวนี้สมมติผู้ชายร่วมเพศได้ 3-5 นาที แต่ผู้หญิงรู้สึกว่า 3 นาทีมันไม่พออย่างนี้ถือว่ามีปัญหา
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว